คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูเลขดับ10บนกันต่อ ดับหน่วยบนไม่ใช่ดับ10บน ดับหน่วยบน4ตัว สูตรมีอยู่ว่า100บวก10ล่าง บวก6คงที่นะครับ100คือเลข5 10ล่าง คือเลข4บวก6คงที่นะครับ5บวก4ได้เลข9 9บวก6ได้15ก็ใส่เลข5ไป นับไป4ตำแหน่ง5 6 7 8ดับหน่วยบน หน่วยบนของเรางวดต่อไป1 กุมภาเลขออก332มาเลข2นะครับ แสดงว่าสูตรของเราถูกต้องทำไปทีเดียวเลย เลขที่ตรงข้ามของเลขดับ ก็จะเป็นเลขเด่นทันที พอ8แล้ว ก็นับไป9 0 1 2 3 4นะครับ เลขฝ่ายตัวสีน้ำเงิน จะเป็นเลขที่มาหน่วยบนนะครับ หน่วยบนของเราก็มาที่เลข2ต่อไป3บวก8 2ตำแหน่งนี้นะครับจำตำแหน่งไว้ให้ดี100บวก10ล่าง3บวก8ได้11ลงท้ายเลข1 1บวก6ก็ได้เลข7 7 8 9 0 เลขดับของเรา ก็ไม่มานะครับในตำแหน่ง หน่วยบน ดับสนิท4ตัวนี้ เลขที่ตรงกันข้าม0แล้วก็1นับไปเลย1 2 3 4 5 6หลักหน่วยของเราก็มาในเลข3นะครับ ต่อไป7บวก7ได้14 4บวก6คงที่ ก็ได้เลข0เลข1เลข2เลข3ดับอยู่นะครับ เลขเด่น ก็จะ ฝ่ายตรงข้ามสีแดง ก็จะนับไปเลย4 5 6 7 8 9หน่วยบนของเรามาตำแหน่งเลข9นะครับ ถูกต้อง ต่อไป6บวก5 2ตำแหน่งนี้นะครับ6บวก5ได้11ลงท้ายเลข1 1บวก6ก็ได้เลข7 7 8 9 0เลขตรงกันข้าม1 2 3 4 5 6หน่วยบนของเรามาตำแหน่งเลข6ถูกต้องนะครับ ต่อไป1บวก1ได้เลข2 2บวก6คงที่ ได้เลข8 8 9 0 1เลขที่ตรงกันข้าม2 3 4 5 6 7หน่วยบนมาตำแหน่งเลข6ถูกต้องนะครับ ต่อไป1บวก7 1บวก7ได้เลข8 8บวก6ได้14 4 5 6 7ฝ่ายตรงกันข้ามเลขดับจะเป็นเลขเด่นทันที ก็จะเป็น8 9 0 1 2 3มาในตำแหน่งเลข9นะครับ ต่อไป7บวก6ได้13ลงท้ายเลข3 3บวก6ก็ได้เลข9 9 0 1 2ตรงกันข้ามเลขดับก็3 4 5 6 7 8เข้าตำแหน่งเลข5นะครับ <coughs> ต่อไป8บวก0จำตำแหน่งไว้ดีนะครับ100บวกหลัก10ล่าง8บวก0ได้8บวก6คงที่ก็ได้4 5 6 7ตรงกันข้าม8 9 0 1 2 3หลัก10หลักหน่วยของเราเข้าตำแหน่งเลข3นะครับ ต่อไป0บวก1ได้เลข1 1บวก6ได้เลข7 8 9 0ตรงกันข้าม1 2 3 4 5 6เข้าตำแหน่งเลข6นะครับ ต่อไป1บวก5 1บวก5ได้เลข6บวก6คงที่ได้12 2 3 4 5ตรงกันข้าม6 7 8 9 0 1เข้าที่เลข9นะครับ ต่อไป5บวก4 5บวก4ได้เลข9 9บวก6คงที่ได้15 5 6 7 8สีแดงนี่คือเลขดับนะครับ ส่วนเด่นของเราก็ตรงกันข้ามกับสีแดง8แล้วก็จะมี9 0 1 2 3 4งวดต่อมาหลักหน่วยของเราเข้าเลข1ถูกต้องนะครับ ต่อไป4บวก9ได้13 4บวก9ได้13 3บวก6คงที่ ได้เลข9เลข0เลข1เลข2ตรงกันข้าม เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8หลักหน่วยของเราเข้าไปที่เลข7นี่ผมเอาสูตรดับมาทำนะ เอาสูตรดับมาทำ ทำไปทำมาได้สูตรเด่นไปด้วยเลย ตามที่จริงตั้งใจเอาสูตรดับมาทำ ทำแต่สูตรดับ แล้วก็เรามาคิดดู ถ้ามันดับแล้วมันก็ต้องเด่น เด่นมันก็คือเลขที่ตรงกันข้ามของเลขพวกนี้ เอาต่อไป4บวก8 4บวก8ได้12 2บวก6คงที่ ก็ได้เลข8 8 9 0 1ตรงกันข้าม2 3 4 5 6 7เข้าไปที่เลข2นะครับ ถูก ต่อไป6บวก5 6บวก5ได้11ลงท้ายเลข1 1บวก6คงที่ ก็ได้7 8 9 0ตรงกันข้าม1 2 3 4 5 6รอผล16มีคอ นะครับ ฝ่ายสีแดงคือเลขดับ สีน้ำเงินคือเลขเด่น หลักหน่วย บน เดี๋ยวผมดูเมื่อวานก่อน รู้สึกว่าวงผิด แต่บวกถูกแหละแต่วงผิดตัว หลักไหนผมไปวงเลข6ตรงนี้ 9บวก1ก็ได้10ลงท้ายเลข0บวกเลขคงที่เลข2คงที่ เลข2คงที่นี้นะครับ9บวก1เท่ากับ0บวก2คงที่ก็ได้เลข2เลข3เลข4เลข5เลขตรงกันข้าม6 7 8 9 0 1มันตรงวงเลข9นี่ไงมันตาลายบางที ก็บวกถูกแต่วงผิด เด่นหน่วยบนก็ตามนี้นะครับ นี่คือเด่นหลักหน่วยบน เข้ามายาวเลย ฝ่ายสีแดงคือเลขดับ ใครจะดูช่องหวยหุ้นก็ช่องนี้เลยครับ อ้ายเซียง Channel ช่องนี้จะวางหวยหุ้น วางเลขลาวเลขฮานอย เลขดาวโจนเลขมาเลคือช่องนี้ ส่วนช่องที่ทำนี่หวยไทยอย่างเดียว ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ SK123888 ก็คอยติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย